นี่คือเตาเผาถ่าน สองร้อย ลิตรครับ ใช้งานเผา ง่ายครับ เผาไวใช้ได้กับไม้ทุกชนิดครับ ทนทานต่อการใช้งานยาวนาน พร้อมส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยครับ ที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือเตาเผาถ่านสูตรสำหรับไม้ทุกชนิดครับ เป็นเตาเผาขนาด สองร้อย ลิตรครับสำหรับการเผาไม้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไม้สดไม้ใหญ่ โดยเทคโนโลยีการเผาที่รวดเร็วและประหยัดพลังงานครับ มาพร้อมกับคุณสมบัติกันสนิม เพิ่มความทนทานและยืดอายุการใช้งาน สินค้าเป็นของไทยเรานะครับ และมีน้ำหนักเพียง ยี่สิบ กิโลกรัม สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายอีกด้วย คุณสมบัติเด่นก็คือความจุ สองร้อย ลิตรครับ รองรับการเผาได้มากและก็รวดเร็วนะฮะ ที่สำคัญก็คือกันสนิม เพิ่มความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน เหมาะสำหรับไม้ทุกชนิดครับ ไม่ต้องกังวล ในเรื่องขนาดหรือความสดของไม้นะครับ คำแนะนำในนิดนึงนะครับ เพื่อความสะดวกในการจัดส่งนะครับ กรุณาสั่งซื้อ ทีละใบนะครับ ต่อหนึ่งคำสั่งซื้อนะครับ หากต้องการมากกว่าหนึ่งใบกรุณากดสั่งซื้อตามจำนวนที่ต้องการนะครับ เนื่องจากว่าสินค้ามีขนาดใหญ่ เรา ขออภัยที่ไม่สามารถส่งแพ็ครวมกันได้นะครับ จึงจำเป็นต้องขอให้ท่านสั่งซื้อทีละใบก็แล้วกันนะครับ พร้อมส่งและเก็บเงินปลายทางครับ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ